แวะที่ไหนคะ
อ๋อวันนี้แวะมาร้านเล็กๆเป็นร้านเก่าแก่ครับ
อ่าฮะเกี่ยวกับขนมอะไร
ขาย ชีสสับปะรด
อ๋อ
ขนมปังชีสสับปะรด
ใครมาหัวหินปราณถ้าไม่ซื้อถือว่ามาไม่ถึง
อืม
อ่ะไปพาท่านผู้ชมไปดูหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวตัวนี้เหมือนกันครับตัวนี้ยังไม่ได้ติด
อืม
มันยังไม่ติดก็นี่เขาทำใหม่ๆเลย
ไหนดูซิ
นี่
หยิบมาซิหยิบมาให้ดูซิหน้าตา
สับปะรดกวนก็อร่อยนะ
อ๋อนี่ไง เออน่ากินนะ
ทานเพลิน
เออ เออน่ากิน ไปซื้อไปสิพี่ตาย
อืม
ซื้อไป เธอก็ซื้อไปแจกเด็กออฟฟิศเธอด้วย ให้
ถุงละสี่สองสี่กล่องร้อย
สี่กล่องร้อยก็ถึงบอกเขาก็บอกเอามาสี่กล่องนะแม่
อืม ให้แม่บ้านเราด้วยไง
แค่แค่นี้สี่กล่อง
เนี่ยเราก็ไปฝากเขา
เออ อันนี้ก็เป็นสับปะรดกวนอื
ได้ได้ไม่มีปัญหา
รบกวนก็รวมได้นะครับ
ม
ที่เรามีโรงงาน
นะ
สี่กล่องพอ
สับปะรดกวนด้วย
เอาสับปะรดกวนด้วยไหมล่ะเอาสิเดี๋ยว
ไม่ไม่
ไม่เอาไม่
เราจ่ายให้
ให้ดู
เอาค่ะ
แล้วมันต่างกันยังไงอ่ะไก่ไก่อย่างกลมๆเนี่ยอย่างหอยเนี่ย
กลมๆนี้มัน
แป้งต่างกัน
ลองไหมลองไหมคุณต้อย
ใช่ไหม
ไม่ลอง
อันนี้กะทิ
พ่อค้า
อ่ะ
ไอ้แป้งหอยกับแป้งแป้งสี่เหลี่ยมมันต่างกันยังไง
แป้งสี่เหลี่ยมมันเป็นคล้ายๆไอ้ เดี๋ยวนะครับ
นี่เธอเดี๋ยวนี้แครกเกอร์ทำไมไม่ทำอ่ะ
แครกเกอร์มันมันไม่มีเออ
อ๋อนี่ก็มีขายวิตามินด้วยไหมจ๊ะ
ฮะ
อืมเดี๋ยวนี้มีขายวิตามินด้วยนะจ๊ะ
เป็นคล้ายๆพวกกะหรี่ปั๊บอ่ะ
อ๋อแป้งเหมือนกะหรี่ปั๊บ
นี่จะมาใส่ถุงให้หน่อยเดี๋ยวจะใส่
เดี๋ยวจะเอาแครกเกอร์เท่าไหร่
โอเคนี่ก็เป็นร้านทำเลยนะ
โอ้ยมีเหรอ
มันมีแต่ยังไม่ได้ทำได้จะทำรอได้
อ่า
โอ้ยรอไม่ได้รอไม่ได้เป็นแครกเกอร์อร่อยคุณต้อยเป็นแครก
ไหมอ่ะ อ๋อ มันมีครับมี
ได้
เกอร์อร่อย
มันจะกรอบไง
จะรอได้ไงเรามากับเขาอะ
อ่า อืม
แป๊บเดียวถ้าเรามากันจะเอากี่กล่องอ่ะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้องหรอกไม่ต้อง
เอาเอามาเลยทำมาเลยนะทำมาเลย
มัน มัน
เพราะว่าทำมาสิ
เอามาสักกล่องหนึ่งเหรอ
เนี่ยน้องเขาใส่ได้ได้ ต่อนี่เอามาจาก น้องเขาใส่ได้
ของทำนะครับทำทำแต่ไม่ไม่
ถ้าสามกล่องนานไหม
อ๋อเออเนี่ย
นานครับ
เออเอาสี่กล่องร้อยเอามาเลยเรียก
ขั้นตอน
อันนี้
ทำเลย
ขั้นตอนการทำ
แครกเกอร์
อืม ใช่เขาก็เอาแผ่นชีสนะ
อืมนี่เป็นชีส
ใช่ พวกไส้ก็กวนเองกันใช่ไหมคะ
ไส้ของโรงงานค่ะ
อ๋อจากโรงงานมา
นี่ไงแครกเกอร์อย่างเงี้ยอร่อยเนี่ยเนี่ยเขาเนี่ย
อ๋อแครกเกอร์ยี่ห้อนี้อร่อยอยู่แล้ว
เออถ้าอย่างเงี้ยน่ากินใช่ใช่
เออทำมาสี่กล่อง
เออเราก็เอาไปเดี๋ยวพี่ตองเรากินได้นะ
ที่นี่
แครกเกอร์ยี่ห้อนี้อร่อย
เออ
ไม่ลื้อ
พักที่ไหนคะ
เนี่ยจะไปส่งนานายา
พักที่ยาดายานา
ยานา
ถ้าสมมติว่ารอบหลังมันไม่สะดวกมา ส่งได้
อ๋อ
ไม่ไม่จะบอกว่าโทรมาสั่งแล้วเดี๋ยววิ่งไปส่งที่โรงแรมให้
อืม เออดีดี
เป็นแครกเกอร์อร่อยกว่า
ครับ
อืม
ตอนนี้มันจะ
กินนะ
ต้องเอามาที่นี่มันจะได้ของใหม่ๆเลยก็ยังไม่ทำ
เออน่ากิน ใช่ แล้วก็เอาไปสิ
อันนี้ก็ออเดอร์ก็สั่ง
เขาก็ไม่รู้เขาจะซื้อตั้ง
สองกล่อง กล่องนึงได้กี่อัน
แล้วฉันก็บอกว่าฉันรู้ฉันซื้อ
เยอะ
กล่องนึงได้กี่อันน้อง
ห้าชิ้น
ห้าชิ้นเองแหมกล่องหนึ่งเยอะ
อ๋อ
ข้าวคู่
ครับ
อืมห้าคู่เออ
ห้าคู่อืม เอาสาม
กินได้อืม
ช่วยกวน
ไม่ควร
โอเค
ค่ะยี่สิบนะคะ
แล้วเสร็จจากนี้ต่อต้อยจะพาไปไหนคะ
เห็นไหม
ร้าน Chocolate Factory
อันนี้เป็นพวกอาหารเสริม
เหรอ
นะ
ค่ะ
อยู่ที่ไหนอะ
ของบริษัทเอ
Chocolate Factory น้องนุชบอก
เจ้าของโรงแรมนารา
อีกสิบกว่ากิโล เป็นร้านเครื่องดื่มน้องนุชบอก
ที่เลยเหรอ
น้องนุชบอกว่ามีคนแนะนำมา
ทำมาสามสิบปีแล้วพวกผมเป็นสมาชิกอยู่เลย
นะครับมาได้เลยนะ
คุณลุงอ่ะ
ร้านนี้นะฮะ
เกตนะคะ
ชื่อทานเพลิน
อ๋อส่งไปถึงภูเก็ตเลยเหรอ
เออส่งไกลเลยนะ
ส่งไกล พี่หน่องรอไว้นี้ด้วย
เอาแครกเกอร์สามกล่อง
นี่ให้พี่ลิน
แครกเกอร์
ของหนูสามกล่อง
กล่องนึงมันมีห้าอันเอง
ของพี่ลินเขา ก็เอาด้วยไงเราเอาแค่สองกล่องพอ
อ่า อืม
เออเดี๋ยวอ่ะ
ก็เนี่ยเดี๋ยวน้องเขาก็ป้ายให้แป๊บเดียวเอง กล่องนึงเนี่ยนี่เลย
ใช่เพราะ ไม่เพราะแครกเกอร์เขาหมดแล้วเหรอ
ยังครับยัง
เออแครกเกอร์เขาไม่หมดก็เอาไปได้พี่น้องเออ
มันมีมันมี
เอามาอีกถุงนึง
มามามาเอามาให้ได้สองร้อยบาทเอามามามา
ไม่มีจะไม่ เอาสองร้อยใช่ไหมครับ
อ่า
เออ
สองร้อยมันแล้วชิมได้ครับชิมเลยครับ
เห็นไหม
พี่ชิมซะเลยอร่อย
ชิมเลยครับชิม
นะก็เธอไปซื้อแต่นั่นน่ะ
เนี่ยหนูชอบกินแครกยี่ห้อแครกเกอร์อันนี้ก็โอเคอะอร่อย
ใช่ ใช้ยี่ห้อดีด้วยนะพ่อค้า
จ๋า
พ่อค้าใช้แครกเกอร์ยี่ห้อไฮโซด้วยนะ
ว่าให้ว่า
เดี๋ยวจะซื้อให้
ตรงนี้ชื่อร้านอะไรอ่ะ
ร้อยเอาป่ะ
ทานเพลินค่ะ
ชื่อทานเพลินใช่ไหมอยู่ถนนอะไรน้อง
เพชรเกษมค่ะ
ฮะ
เพชรเกษม
อ๋อถนนเพชรเกษมนะระหว่างทางปานนะท่านผู้ชมถ้าผ่านมามา
เลย
ครีมแครกเกอร์
ได้นี่
นี่ครับผม
เออก็ใช้แครกเกอร์ยี่ห้อดีเลยนะ
เขาบอกไอ้เนี่ยมันของมาเลย
ครับผม
ใช่ เออนี่
เออ
ครับผม
ก็ใช้ยี่ห้อดีด้วย
ใช่
ไม่ได้ใช้ยี่ห้อไม่อร่อยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นแนะนำให้มาชื่อทานเพลิน
อืม
วางขายเยอะไหม
วางขายไม่เยอะค่ะต้องสั่งโทร
อืม อ๋อต้องโทรสั่งเอาเพราะดีนะตาต้อยบอกถ้าคนมาหัวหินพักโรงแรมไหนโทรมา
อืม เดี๋ยวเขาไปส่งเออดีเลิศ
แล้วเขาไปส่งให้ใช่ Delivery
เลิศ
เออ Delivery ไง
บอกเบอร์โทรเลยบอกเบอร์โทรได้ครับเบอร์โทร
ใช่
เออ
เดี๋ยวนะ
ขอเบอร์โทรเขา
เออน่าน้องมาขอนามบัตรมีเบอร์โทรไหม
ได้
ขอหน่อยอ่ะตอต้อยบอกให้ท่านผู้ชมหน่อย
ตามนี้เลยครับตามนี้เลย
อ๋อโอเคอ่ะขอแผ่นหนึ่งอ่ะตอต้อยบอกหน่อย
ได้ เออฉีกกันเลยครับฉีกเลย
เออ
เขียนไม่ออกอ่ะ
อ่าครับมันมันนั่นอยู่
ช่วยพ่อค้าอืม
อ๋อ
อ่า
เออ
นี่นะคะ
เออ
เบอร์นะคะ
อ่าฮะ
ศูนย์แปดเจ็ด
อ่าศูนย์แปดเจ็ด
มีสองเบอร์นะครับ
หกห้าห้า
หกห้าห้า
ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่ง
นะคะ
โอเค
มีสองเบอร์ใช่ไหมมีเบอร์เดียวมีสอง
ร้านทานเพลินนะคะ
ได้
เบอร์นะครับมี
มีสองเบอร์
เออเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะ
ใช่
โอเคได้
ถ้ามาหัวหินโทรสั่งส่งถึงโรงแรมค่ะ
โอเค ใช่อยากได้ชีสสับปะรดที่อร่อยหรือว่าแครกเกอร์สับปะรด
หรือว่าแครกเกอร์สับปะรดอ่า
นะคะแนะนำทานเพลิน
ทานเพลิน
รู้บอกว่าซื้ออะไร
เมื่อก่อนทำมาได้เลย เพราะว่าไปตลาดน้ำไปเทิร์นวันไปเดี๋ยวนี้มันไม่มีอะค่ะ
ใช่เดี๋ยวไม่มีที่วางขายเนอะ
ค่ะทีนี้พอพอทำที่
ผมเนี่ย ขับมาสิบกว่ากิโลไม่เจอเลย
พอทำที่นี่ก็ไม่กล้าทำเยอะ
อืม อ๋อ
พอนานไปมันไม่อร่อยต้องใหม่
ต้องนี่ต้องขอบคุณป้าใส่เสื้อสีน้ำเงินนี่นะเขาบอกคราวที่แล้วเขาไปเยี่ยมญาติประจวบเขาจำได้ว่ามีอยู่ร้านร้านหนึ่งทำเหมือนโรงงานเลยอยู่ริมถนนแต่เป็นร้านไม่ใหญ่เนี่ยป้าคนนี้เขาบอก
ๆเอาล่ะคะ
คนปราณบุรีเขาบอก
อืม
ได้ขนมอร่อยๆนะครับ ทำกันสดๆหอมๆแบบนี้ สองต่อของเราชอบเลยล่ะครับ ทั้งกินทั้งฝากแวะมาซื้อกันได้ที่ร้านทานเพลินครับ
ตาต้อยขา
เตะค่ะ เตะเหล็กเจ็บมาก
อืม ค่ะเดี๋ยวก็หัวปอกอยู่ที่ไหนแล้วคะ
ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมเรามาอยู่ที่สวนสน
อืม สวนสน
สวนสนที่นี่นะเป็นของราชการนะคะ
อืม อ่าฮะ
คือถ้าเข้ามานั่งพักนั่งกินเนี่ย
อืม
ก็คือรถเก๋งยี่สิบบาท รถตู้สี่สิบบาทเองนะคะ
อืม อืม
แต่วันนี้ก็เออมีคนที่นี่ก็มีคน
น้อยเพราะเรามาไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์ไง
ก็ก็ก็ยังมีคนนะเออก็ยังมีบ้างนะ
เออก็ยังมีบ้างนี่ก็ดูรถจอดสิใช่บอกด้วยสวนสนที่ไหน
สวนสนที่หัวหินไงเมื่อกี้บอกไปแล้วแต่คือ่
หัวหินนะคะ ใช
มันจะไม่สวยเท่ากับสวนสนที่
ที่ระยอง
ระยองนะคะเพราะว่า
ที่นั่นเขาแบบสนจะเป็นสองระนาบ
ใช่ อันนี้มันเป็น
ขนาบไปกับทางรถวิ่ง
อันนี้เป็นระนาบเดียว
เออระนาบเดียวแล้วนี่อยู่ชายหาดเลย
ใช่
สองต่อของเรามากันที่สวนสนปฏิพัฒน์นะครับ ตั้งอยู่ในส่วนของกองทัพบก ห่างจากตัวอำเภอหัวหินประมาณ เจ็ด กิโลเมตร พื้นที่ด้านหน้าติดถนนเพชรเกษมนะครับ ส่วนด้านหลังติดริมชายหาด เสน่ห์ของหาดสวนสนนะครับ ที่น่าประทับใจก็คือบรรยากาศที่เงียบสงบ ร่มรื่นด้วยทิวสนนะครับ ตลอดแนวหาด และยังคงความเป็นธรรมชาติไว้ได้เป็นอย่างดีครับ
ไม่ได้เอามาค่ะเพราะว่าแค่มาจับภาพสวยๆเฉยๆเผื่อท่านผู้ชมมาหัวหินไงเนอะถ้าอยากอยากเปลี่ยนบรรยากาศจากหาด
เรายังไม่ได้ถ่ายชุดอย่างนี้เลย
ใช่ชายหาดจากอย่างอื่นไง
ไม่ใช่ค่ะ
วิถี New Normal นะครับ นักท่องเที่ยวก็จะไม่เยอะมากนะครับ ปลอดโปร่งน่าเที่ยวมากๆครับ
ก็ร่มรื่นเห็นไหมคนก็มานั่งกันเพราะตอนนี้ท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสไปทะเลที่ไหนไปให้แนะนำให้ไปนะตาต้อยนะเพราะทะเลจะสวย
ใช่ น้ำจะใส
เออแล้วก็จะสะอาด
ใช่ค่ะ
อืมโอเคนะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นที่ที่หนึ่งนะแนะนำให้มานะคะแต่ท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยสนไงเขาถึงเรียกว่า
สวนสน
สวนสน ไปเดี๋ยวเสร็จจากนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปซีสเปซจริงๆแล้ว นะ
เดินเล่นให้ลมทะเลปะทะนะครับ ได้มา refresh สมองให้ปลอดโปร่ง สูดอากาศดีๆนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีเวลาว่าง หาเวลาออกมาพักผ่อนกันนะครับ
แล้วก็ น่ารักจังตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วคะ
เราอยู่ที่
Memory House
Memory House ค่ะ
ทางมาเขาเต่านะคะ แหมพอมาถึงก็เจาะเลยนะคะตอนแรกต่อต้อยทำท่าเหมือนไม่อยากมาเพราะอะไรไกล
ไกล เดี๋ยวขอล้างมือก่อนนะคะ
ที่ไหนได้เออ พอมาถึงแล้วน่ารัก เออให้ท่านผู้ชมเห็นต่อต่อด้วย นะครับนี่ วันนี้ต่อต่อแต่งตัว เป็นญี่ปุ่นเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับอืม ร้านน่ารักร้านน่ารักนะ
อืมร้านน่ารัก
สวยด้วยอืมน่ารักเลยแหละ
ดีเดี๋ยวล้างมือ
เออจะได้ถ่ายรูปด้วย เดี๋ยวเรานั่งเก้าอี้ถ่ายรูปกัน นี่นี่ก็เป็นบรรยากาศด้านในนะครับท่านผู้ชม
สวัสดีนี่นะ
บัตรบัตรเข้าห้าสิบบาทเมื่อกี้เนี้ยเอามาแลกเครื่องดื่มกับอาหารได้เลย นะครับ แล้วก็มีเค้ก น่ากิน นะได้เออ ได้ อืมตาต้อยชอบมาก ตาต้อยชอบมากเลยท่านผู้ชมร้านน่ารักอ่ะ
ร้านน่ารักน่ารักที่สองต่อแวะมานะครับ คือร้าน Memory House ครับ คาเฟ่สไตล์โรงนานะครับ ขาวสวยตัดกับสีขาวของโรงนา ด้านหลังเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่นี่ปรับปรุงเพิ่มสีสันความสวยงามของต้นไม้ใบหญ้า ให้น่าถ่ายรูปยิ่งขึ้นนะครับ
ร้านสวยมากนะท่านผู้ชม ร้านสวยมากอาหาตากล้อง
Memory House อยู่ติดกับอ่างเก็บน้ำเขาเต่าซอยหัวหิน หนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึงสามแยกหน้าวัดเขาเต่าแล้วเลี้ยวขวานะครับ ไปอีก แปดร้อย เมตร เปิดเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา
ตาต้อยนำไป เพลินเลยนะตาต้อย เมื่อกี้ตอนแรกทำท่าเหมือนไม่อยากมานะ พอตอนนี้เพลินมาก สวยจริงๆนะครับท่านผู้ชมมาได้เลยนะครับ Memory House นะครับ อยู่ทางมาเขาเต่า เปิดทุกวัน เปิด สิบเอ็ดนาฬิกาปิด หนึ่งทุ่ม
แวะมาถ่ายรูปให้สนุกนะครับ เพราะมุมถ่ายรูปเยอะมากๆ สองถึงสาม ชั่วโมงก็อยู่ได้นะครับ ถ้าชอบถ่ายรูป
เขาเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเห็นปะเพลงยังใช้ญี่ปุ่นเลย
ต่อต้อยของเรานะครับ เพลิดเพลินเดินหามุมถ่ายรูปตลอด ไม่มีคำว่าร้อนหรือเหนื่อยเลยล่ะครับ นอกจากที่หัวหินแล้วนะครับ ยังมีที่นครปฐมอีกด้วย สะดวกที่ไหนแวะไปเที่ยวกันได้ครับ
สวย ดูสิบรรยากาศดีมาก พอต้อยเพลินใช่
ท่านผู้ชมคะ หลังจากที่สนุกสนานเก็บภาพนะคะ
อืม
ก็จะเห็นใช่ไหมคะ คือเขาเอาสีอะมาพ่น
นะฮะ ใช่
ดอกหญ้านะคะ มาพ่นดอกหญ้าเพื่อให้ดูแบบมีสีสันเวลาถ่ายรูปมาจะได้สวย
อืม หลายๆสี เป็นสีรุ้งเจ็ดสี
ใช่ แล้วเขาก็ติดน้ำติดภูเขานะคะ เพราะฉะนั้นบรรยากาศเขาก็เลยดี
อืม สวยมากเลยแหละ
ใช่ค่ะท่านผู้ชม ไม่คิดว่าเข้ามาในเขาเต่านะคะ
นะฮะ
จะมีเอ่อร้านน่ารักน่ารักนะคะ
ใช่
แบบเหมือนแบบเขียนแบบ Memory House เขียนสไตล์
คือร้านเนี้ย ถ้าถ่ายรูปได้ร้อยรูปนะ ก็ไม่แปลก
อืม
นะเพราะร้านเขาสวยจริงๆนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
มานะให้มาให้ได้ Memory House ไม่และที่สำคัญเลยรู้ไหมพี่ต้อย
หืม
ค่าเข้าห้าสิบจริงแต่มาเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มได้
ใช่
ก็เหมือนเราเข้าฟรีอ่ะ
อ่า
อืม
ชอบนะบ้านน่ารักน่ารัก
เนอะน่ารักเป็นทำเป็นก็บอกแล้วทำเป็นสไตล์ฝรั่งอ่ะนะ
ทุ่งหญ้าสีสันแจ่มจี๊ดนี้นะครับ ชอบสีไหนมุดไปถ่ายกันได้เลย รูปสวยแน่ๆ แต่คันไหมนะครับ ก็ต้องอดทนละครับ
ไม่อยากกลับเลย แต่พี่สาวบอกว่ามีนัดที่จะไปเที่ยวชายทะเลกันนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นสถานที่สวยๆที่หนึ่งนะครับ นี่ใช่เด็กๆคนมาคนเดียวก็ได้ก็มานั่งถ่ายรูปด้วย เห็นไหมฮะน่ารักเชีย น่ารัก มาคนเดียวก็ถ่ายได้นะครับ <laughs> น่ารักดีครับ
รายการสองตอวาไรตี้เทปนี้ที่หัวหินนะครับ ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเทปหน้า สวัสดีครับ